สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับผมเทอร์โบจาก Channel Turbo on Board กันอีกครั้งนะครับ วันนี้พิเศษหน่อยเป็นการเจอกันระหว่าง leader สองสีทั้งสองคนเลยนะฮะ ก็คือจะเริ่มสี่ life เท่าๆกันทั้งคู่ อาจจะจบไวหน่อยนะครับ คลิปนี้ต้องมารอดูกันหรือเปล่านะฮะ เริ่มที่ turn คุณ เก้าหนึ่งหก คุณจิ้วอีริวนะครับผมหนึ่งด้ง tap ลงมาเป็นโมโมโนสุเกะนะครับ มากับ leader Sanji และเข้า turn คุณ MarkWarit นะฮะ เรียกได้ว่าเป็น deck ที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้กันเลยทีเดียวกับ Trafalgar Law นะครับผม เอาละฮะ เปิดสองด้งแบบนี้มีอะไรไล่แน่นอนนะฮะสำหรับ deck ลอ เพราะว่า curve หนึ่งนี่เพียบเลย มาแล้วฮะ แล้วได้เป็นนามิก่อน เปิด top ห้าครับ แล้วหากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางได้หนึ่งใบนะครับผม เอาละฮะ จะได้ไหมนะฮะ ก็น่าจะได้นะไม่น่ายาก แล้วเหมือนจะหยิบเป็นบรูคนะครับผมกำลังคิดอยู่นะฮะ และหยิบเป็นบรูคและที่เหลือสี่ใบไปไว้ใต้กองนะครับผม อ่าเอาบรูคขึ้นมือไปอีกหนึ่งด้งแน่นอนฮะ มาเป็นแก๊งเบชเป็น blocker และผ่าน turn เข้าเข้า turn ของคุณจิวอีริวครับผม leader Sanji ถ้าไล่ character วานิลานะที่ไม่มีความสามารถตอนที่บนบอร์ดมี character สามตัวลงมาเนี่ยจะได้เด้งด้งกลับมา active สองใบนะครับผม เอาละฮะ และ tap หนึ่งนะฮะ จ่ายเป็นค่าความสามารถของโมโมโนสเกะไปก่อนนะฮะ บิดตัวเองและบิดหนึ่งด้ง ได้เปิด top ห้าแล้วหาเผ่าวาโนะหนึ่งใบก็หยิบเป็นตัวเองนะครับผมไม่น่าจะมีอะไรให้หยิบนะจังหวะนี้เลยต้องหยิบเป็นโมโมโนสเกะหนึ่งใบ เอาละฮะ และเหลือด้งที่เหลือจะไล่อะไรลงมาได้ไหมนะฮะ แค่อีกสองด้ง แต่ก็น่าจะมีนะครับ ไม่ยากเกินไปสำหรับ deck ซันจิ แต่ถ้าไล่เป็นวานิลาไปก่อนก็จะได้ด้งกลับมานะฮะ แต่ไล่เป็นโมโมโนะไปเลยนะฮะ แล้วบิดต่อหาของนะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่าอาจจะไม่มีอะไรเล่นจริงๆนะสำหรับคุณจิ้วอีลิ่วนะครับผม ต้องดูแล้วฮะ ครั้งนี้จะบิดได้อะไร และเหมือนเห็นแวบๆเป็นเนโกะมามูชินะฮะ จะได้หรือเปล่าแน่แต่ก็น่าจะหยิบเป็นเนโกะมามูชินะฮะ เห็นเป็นชิโนบุแวบๆอีกหนึ่งใบ ก็เป็น choice ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และหยิบเป็นแมวขึ้นไปแล้วตีด้วย leader ครับ ห้าพัน คุณ MarkWarit take ไปก่อนเลยเหลือสาม life และหลังจากนั้นผ่าน turn เลยนะฮะ เข้า turn คุณ MarkWarit นะครับผม แต่การ spam board เยอะๆของซันจิก็ไม่ดีนะฮะ จะทำให้ text skill ของตัวเองไม่ติดนะครับผม แต่ยังไง turn เนี้ยคุณ MarkWarit ตัดโมโมะหมดแน่ครับเนี่ยเนี่ยแหละฮะ ได้ใช้ประโยชน์จากนามินะครับ ตีโมโมโนะไปก่อน เรียบร้อยฮะ และ leader ซ้ำไปนะครับผมไม่ปล่อยให้ search ของ เพราะถ้า search ของไปนี่จะเป็นปัญหาระยะยาวได้นะฮะ เลยต้องเคลียร์เลย ยอมไปเลยนะฮะ เสีย wave ในการเคลียร์โมโมโนะแต่ก็อย่างที่บอกฮะ ดีดีดีที่สุดแล้ว และลงเป็นดาดันฮะ หาคอร์สหนึ่งอะไรก็ได้นะผมสีแดง หยิบเป็นนามิไปเลยนะฮะ โอ้โห ได้ search รัวๆนะสำหรับคุณ MarkWarit แต่ก็อย่างว่าฮะเป็น engine ของ deck ทรัฟกาลอความสามารถนะฮะเมื่อบอร์ดเต็มครบห้านะฮะ tap สองด้งจะหยิบอะไรก็ได้ขึ้นมือ และเอาอะไรก็ได้ต่างสีและ cost ห้าลงมามาลงแทนนะฮะแบบ active และจ่ายอีกหนึ่งลงเป็นนามิครับผมเนี่ยครับบอร์ดใกล้เต็มแล้วสำหรับคุณ MarkWarit เอาละฮะ ไล่ลงมา มาดูกันครับว่าจะหยิบเป็นใครและเหมือนจะเอาเป็นเจสพิทัลนะครับผม และเอาเป็นเจสพิทัลนะฮะเพราะเทคของนามิไม่จำกัดว่าต้องเป็น character หรืออีเวนต์นะครับผม มาแล้วฮะถือดักไว้ก่อนเลยตอนนี้บอร์ดของคุณ MarkWarit นี่นำสุดๆนะฮะ ด้วยความที่แต่ละตัวเนี่ยค่าไล่มันน้อยนะฮะ ไม่ว่าจะหนึ่งไม่ว่าจะสองเนี่ยและไล่อีกหนึ่งเป็นมากิโนะแล้วผ่าน turn เลยยังไม่ใช้ความสามารถนะครับผมมากิโนะตัวนี้สามารถบิดตัวเองแล้วบวก buff ให้กับ cost หนึ่งเพิ่มอีก power อีก สามพัน นะฮะยังไม่ใช้นะฮะยื้อไว้ก่อนและเข้า turn คุณจิ้วอีลิ่วครับ ต้องดูต้องรีบ spam board แล้วครับตอนนี้วันนี้ลงวานิลาเลยต้องรีบไล่มาแล้วนะฮะ ไม่งั้นนี่บอร์ดของคุณ MarkWarit จะนำรัวๆนะฮะเพราะ turn หน้า shamble ได้แล้ว จากนั้นบิดสี่ไปเลยนะฮะได้มาเป็นโซโลครับผมความสามารถเกิดนะฮะจะได้บิดด้งกลับมาตั้งสองใบเอาละฮะเหมือนจ่ายแค่ สองนะครับผม ในตัวใหญ่ power หกพัน ขึ้นมา โอ้โหแต่ต้องฝ่าป้อมปราการ blocker ขนาดเล็กของคุณ MarkWarit ให้ได้ซึ่งตอนนี้มีแค่ตัวเดียวนะฮะก็ยังโอเคอยู่จากนั้นบิดอีกสามลงมาเป็นมาแล้วฮะอี โอคิคุครับผมตัวป่วนของคุณ MarkWarit เลยนะฮะแล้ว leader ตีไปก่อนฮะ ไม่แน่ใจไปที่ leader หรือไปที่นามินะครับผม ถ้าไปที่นามิเลยก็จะดีที่สุดนะฮะต้องตัดบอร์ดของคุณ MarkWarit ให้โบให้ได้นะครับ และคุณ MarkWarit take นะครับผมเป็นการตีเข้าไปที่ leader นะฮะ เอาละฮะคุณ MarkWarit shamble แน่นอนใน turn นี้ โอ้โห ไม่ได้ตีตัดเข้าไปที่นามิแบบนี้อาจจะเป็นโจทย์ที่ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้คุณ MarkWarit แยกด้งมาสองรู้เลยครับว่าสำหรับการ shamble แน่นอนแล้ว buff พลังฮะให้กับนามิ เป็น ห้าพัน นะครับผมตีเข้าไปฮะแล้วกาดไป หนึ่งพัน ครับผมจากนั้นรอตีซ้ำไปอีก ห้าพัน เออยังนะครับยังยังยัง จากนั้นจ่ายสองมาแล้วครับ shamble น่าจะเป็นการ shamble นะฮะ เพราะว่าบอร์ดตอนนี้เต็มอยู่ถ้าไล่อะไรลงมามันจะทับกันเองนะฮะ ถ้า shamble แบบนี้น่าจะเอาเอาแล้วครับคุณมากิโนะ warp ขึ้นไปหนีหลบหนีการโจมตีนะฮะเพราะตัวเองนอนอยู่จากนั้นลงเป็นทันฟก้ารอรอหยิบนามิต่อแง้มแง้มหยิบอะไรขึ้นมือก็ได้นะฮะแล้วก็เอาอะไรก็ได้คอสามไล่ลงมาแบบฟรีๆนามิโดดหนี แบบนี้จะกลายเป็นคุณมากิโนะลงมาต่อไหม โอ้โหแล้วทาฟาก้ารอตัวเนี้ยเป็น blocker เลยนะอ้าวแล้วบากิโนะมาจริงบิดต่อนามิตัวขวาตีฮะ โอ้โหส่งบอลกันน่าดูนะฮะสำหรับบอร์ดของคุณ MarkWarit แล้วก็ปากาดไปตัดมือคุณจิวอีหลิวไปเรื่อยๆนะฮะ และ leader ตีไปครับผมโอ้โหเข้าด้วยนะฮะ เหลือสามต่อสอง life แล้วใช้เป็นเจ็ตพิทอลครับโอ้โหเข้าข้อโอคิคุครับผมพอดิบพอดีเลยนะฮะ แล้วผ่าน turn เลยนะครับผมโอ้โหมี blocker ยืนอยู่สองตัว สำหรับฝั่งของคุณ MarkWarit งานหนักจริงๆนะสำหรับคุณจิ้วอีลิ่วนะครับผม จะตีตัดมากิโนะใน turn นี้ก็ยากอยู่นะฮะโอ้โหโอคิคุที่เป็นตัวเด็ดก็หายไปจากเจสพิทอลแล้วนะครับ ต้องมาส่งแรงใจเชียร์ให้ทั้งคู่กันนะครับว่า จะ เล่นอย่างกันอย่างไรและบิดสุดตัวฮะได้เป็นมีฮอคครับผมและบิดต้องกลับมาสองจากความสามารถของซันจิ เพราะว่าเป็น character vanilla นะฮะสำหรับ ตัวเจ้ามีฮอคตัวนี้ มาแล้วฮะตัวเด็ดเลยนะครับผม power นี่สูงจัดเลยนะฮะสำหรับมีฮอค และซันจิตีเข้าไปฮะ ตีไปที่นามิเอาละฮะไม่ได้ตีเข้าไปที่มากิโนะนะครับผม นะคุณ MarkWarit ปล่อยนะฮะไม่ใช้ blocker กันเลยทีเดียว ไม่ยอมบิดทาฟาก้ารอมาบล็อกนะฮะเพื่อบล็อกฟรี ต้องดูกันต่อฮะจากนั้น คุณจิ้วอีลิ่วยังมีด้งให้ไล่นู่นไล่นี่อยู่นะฮะและอีกหนึ่ง ไปแล้วฮะ และ เหมือนมีการถามเทคดาดันกันเล็กน้อยนะครับผม ต้องดูฮะ ขอฝากจังหวะนี้ฝากร้าน Turbo on Board หน่อยอ้าวเหมือนจะไม่ได้ฝากเอาละครับผมใช้เนโกะมามุชิจับ blocker นอนฮะ แต่ยังมี blocker อีกหนึ่งตัวนะครับผมคือทาฟาก้ารอ จากนั้นโซโลวืบเข้าไปฮะตีใช้รอบล็อกจากนั้นปากาดเพิ่มอีก หนึ่งพัน เพราะ หกพัน เท่ากันนะฮะ ยอมทิ้งเป็นตัวตัวที่เป็น เอส อาร์ นะครับและจากนั้นไล่ blocker จบ turn นะครับผม โอ้โหแมวมาแล้วนะฮะแต่แมวก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์สักทีเดียวในการที่จะผ่าน turn ไปหลายๆ turn เพราะว่าเอามาตีตัวเล็กตัวน้อยของคุณ MarkWarit ได้นะครับถ้าเกิดมันนอนอย่างเช่นมากิโนะอย่างนี้ได้เลย ลองดูกันแล้วฮะ แต่ตอนนี้นี่ คุณ MarkWarit ก็ อ่ะจะต้องไล่อะไรลงมาก่อนถึงจะ shamble ได้ต่อแต่ถ้า shamble ได้อีกนี่โอ้โหงานหยาบนะฮะตัวใหญ่ๆจะมาเรื่อยๆ และ หกพัน ตีเข้าไปที่โซโลแล้ว ปากาดไหมครับจังหวะนี้โอ้โหขอหน่อยเถอะแล้วให้เป็นโซโลกันเองนะครับ ไม่ยอมนะฮะเพราะอาจจะมองว่าคุณ MarkWarit ไม่เหลือ wave ใหญ่ๆในการตีโซโลตัวนี้แล้วนะครับผม และจะไล่อะไรลงมาเติมฮะแต่บนมือเห็นแวบๆตะกี้มีบอนนี่อยู่ และจับ แยกมาสามด้งกับ กี่ด้งครับเนี่ยอีกสี่ จะไล่อะไรฮะ ไม่ใช่ไล่นะฮะใช้ดาดันตีเข้าไป หกพัน ครับผม โอ้โหแล้วปล่อยเลยนะฮะบนมือไม่เหลือกาดแล้วนะครับผมโดนตัดมือเยอะเกินไปหน่อยสำหรับคุณจิ้วอีลิ่ว และ ด้งที่เหลืออีกสี่ด้งจะทำอย่างไรต่อ หรือไม่เหลืออะไรให้ shamble แล้วจริงๆไล่สองนะฮะ ลงเป็นบอนนี่แล้วใช้ความสามารถ tap ตัวเอง tap หนึ่งด้งนะฮะ เปิด top ห้าใบหาซุปเปอร์โนวานะครับผม ดุดันจริงๆสำหรับคุณ MarkWarit เห็นเป็นผู้หญิงนี่ไม่อ่อยให้เลยนะครับ โอ้โห ใส่สุดตัวใส่เต็ม max โอ้โห ใส่เต็มข้อจริง และดูสิฮะ หยิบทาฟังกะลอเข้ามาอีก โอ้โห ตอนนี้ผมเริ่มเอ็นเอียงเชียร์ไปที่คุณจิวอีเลี่ยวแล้วนะฮะ โอ้โห ผิดจรรยาบรรณเหลือเกิน และ shamble ต่อเอาท่าเดิมเลยนะฮะ ทาฟังกะลอลงมายกบอนนี่ขึ้น ไม่เหลือเป้าให้ในการโจมตีเลยนะฮะ อ่ะยังเหลือดาดันเป็นเป้าอยู่ตัวหนึ่ง และลงเป็นนามิเซิร์ชนะฮะ ยังดีนะครับผมที่ไม่ใช่ตัวใหญ่อะไร จากการ shamble ลงมา เอาละฮะ อ๋อแต่มันได้แค่ค่าลามค่าไล่สามผมลืมไปขอโทษทีฮะ และได้เป็นชอปเปอร์จากการไล่เจ้านามิลงมานะครับผม และน่าจะผ่าน turn เลยและผ่าน turn จริงๆ เข้า turn คุณจิ้วอีลิ่วฮะ ตอนนี้บนบอร์ดมีมีฮอกอยู่หนึ่งตัวนะครับผมที่พอคุยกันได้นะฮะ แต่ว่าตีเข้าไปนี่ติด blocker ตัวเล็กอีก โอ้โห ต้องขอเนโกะมามูชิอีกหนึ่งตัวมาจับเจ้าแก๊งเบชนอนนะฮะ และหนึ่งด้งเป็นโมโมโนะไปก่อนครับผม และบิดต่อเลยนะฮะ หาของ เอาละเปิด top ห้าหาซุปไม่ใช่ซุปเปอร์โนวาหาเผ่าวาโนะฝากร้าน Turbo on Board อ่ะช็อตเนี้ยแหละฮะ ร้านการ์ดย่านท่าอิฐนนทบุรีที่จอดรถเหลือเฟือนะครับผม มากันได้เลย เรียนเชิญนะครับ ชาดำฟรีกินอร่อย เดี๋ยวบางวันอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นเก๊กฮวยบ้างแล้วนะฮะ พอลูกค้าบางท่านที่มาตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มเนี่ย ขาเริ่มจะเน่าไปข้างนึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปลี่ยนบ้าง เดี๋ยวยังไงท่านที่ดูอยู่เนี่ยยังไม่เคยมา มาก่อน มาก่อนมาชิมชาดำกันก่อน ตอนนี้ช่วงนี้ยังเป็นชาดำอยู่นะครับ มัวแต่พูดเลยไม่ได้ดูเลยหยิบอะไรขึ้นมา ต้องขออภัยด้วย แล้วซันจิตีไปที่ดาดันนะครับผม ขอกาด สามพัน หรือให้มาเป็น blocker นะครับ จะให้เป็นทาฟการอก็ได้นะฮะ เพราะ power สูงถึง หกพัน กันเลยทีเดียว และคุณ MarkWarit จะอย่างไรแล้วปล่อยไปเลยนะฮะ ไม่คงไม่ใช้แล้วสำหรับดาดันนะครับ และอย่างไรฮะ มีฮอกยังเหลือ แต่ต้องมีอะไรมาเลสเจ้าแก๊งเบสนะฮะ มันเป็นเสี้ยนหนามจริงๆ ตีไปสุดตัวนะฮะ หลายพันแต่เอาเอา หนึ่งพัน มาบล็อกนี่น่าเจ็บใจ ต้องดูฮะ แล้วมือคุณ MarkWarit นี่เพียบเลยนะฮะ ตอนนี้ถึงไม่เห็นก็พอจะเดาได้ เพราะลงอะไรไม่ค่อยเยอะหรอกฮะ การ shamble มันทำให้เป็นการแลกเปลี่ยนมือด้วย เราไม่ได้เสียอะไรบนมือไป จากนั้นจะเป็นอะไรต่อสำหรับคุณจิ้วอีลิ่วแต่ด้งเหลือเพียบเลยนะฮะ ติดด้งเพิ่มให้เนโกะมามูชิตีไปก็ได้นะ ก็ไม่ผิดอะไร แต่อาจจะต้องติดเยอะหน่อยให้มันเป็น หกพัน และจับด้งแบบนี้ แต่ตอนนี้ถ้าไล่วานิลามาไม่ได้บิดด้งเพิ่มนะครับ เพราะตอนนี้บนบอร์ดมีสี่ตัวแล้วเสียบไปสี่ด้งนะฮะที่เนโกะมามูชินะครับผม ตีเข้าไปที่ leader นะไฟนี้ไฟบังคับเข้า leader เท่านั้น คุณมาร์ควาลิสถึงกับ shuffling มือเล่นแล้วนะฮะ ไม่รู้จะกาดจะบล็อกยังไงดี power สูงไปหน่อยนะสำหรับแมวขย้ำหัวใจตัวนี้ แล้ว take ไปเลยนะฮะ เหลือหนึ่งลายแล้วกดดันสุดๆสำหรับคุณจิ้วอีลิ่วสู้ๆนะครับโอ้โหเป็นกำลังใจให้อย่างแรง จากนั้นเหลืออีกสามด้งนะฮะ โอ้โห แหมถ้าเหลืออีกเหลืออีกสักสี่นะครับเสียบแก๊งเบสตีล้อเล่นนะครับ ไม่เป็น choice ที่ไม่ดี เก็บ blocker ไว้ดีที่สุด แต่ยังเหลือสล็อตในการไล่ character ได้อีกหนึ่งนะฮะ และจับด้งสองด้ง เอาหูติดไปที่มีฮอกนะครับผมแล้วตีเข้าไปฮะ แล้วแน่นอนใช้แก๊งเบสรับแน่นะฮะสำหรับคุณมาร์ควาริสแต่ก็ใช่ว่าจะมีข้อเสียเพราะว่าคุณจิ้วอีลิ่วได้ตัดบอร์ดของคุณมาร์ควาริสไปสองตัว คุณมาร์ควาริสจะไล่อะไรลงมาต้องเหนื่อยขึ้นนิดหนึ่งจะ shamble เนี่ยต้องเหนื่อยไล่อะไรเพิ่มนิดนึง แต่ก็อย่างว่ามือเป็นพัดเลยนะครับ คอร์สหนึ่งน่าจะเพียบ ต้องดูกันฮะ แต่ก็ดีกว่าให้ ให้เขาเหลือด้งเยอะๆมาเสียบตีเสียบตี เพราะว่านามิเนี่ยใช้ตีได้แน่นอนแล้วเอานามิตีโมโมโนะไปก่อน โอ้โหค่อนข้างได้เปรียบเลยนะสำหรับคุณมาร์ควาริสเอาตัวเล็กตีเปิดฉากตีได้ก่อนแบบนี้ และคุณจี้ริวปล่อยไปเลยนะฮะ และไล่ลงมาเป็นบอนนี่ต่อนะครับ หาของเนี่ยไม่ได้เสียมือเลยสำหรับคุณมาร์ควาริสโอ้โห เกมนี้ตอนแรกนึกว่าจะเร็วไม่เร็วแล้วนะฮะ เพราะว่าฝั่งของคุณมาร์ควาริสนี่ life น้อยกว่าก็จริงแต่ blocker ตัวใหญ่ยืนคุมนะครับผม ต้องดูว่าคุณจิ้วอีลิ่วจะทะลุการโจมตี โอ้โหหนักๆแบบนี้ โอ้โห แล้วเห็นแล้วท้อฮะ ได้เป็นทาฟาการอ blocker อีกหนึ่งตัวนะครับผม โอ้โห คือต้องบอกว่าเป็นหมัดเด็ดของ deck deck นี้จริงๆทาฟาการอนะครับผม เพราะว่ามันทำให้เกิด combo shamble ได้สองรอบนะฮะ จากตัว leader เองแล้วก็ตัว character นะครับ ดังนั้นนี่เรียกได้ว่าเป็น key card สำคัญ ซึ่งถ้าเล่นทาฟาการอนี่ใส่สี่แน่นอน ใส่สี่สุดตัวนะฮะ มันมันของดี และตัดตัวเจ้าเนโกะมามูชิไปนะฮะ จากนั้น โอ้โหทำการลงโอทามะลบ power นะครับ ของมีฮอกดั้งเดิมมี แปดพัน แล้วตอนนี้เหลือ หกพัน ถ้าไล่เจ็ตพิทอมานี่คือเคืองเลยนะฮะ ต้องดูครับสำหรับคุณมาร์ควาริสจะอย่างไร แต่อาจจะตีไปแล้ว shamble ลงมาเป็นลูฟี่ครับผม โอ้โห งานหยาบด้วยตัวใหญ่เป็นลูฟี่ไล่ห้า power หกพัน กันเลยทีเดียวแล้ว ติดดงแบบนี้ทะลุ blocker ตีเข้าไปที่มีฮอก เอาละฮะ งานหยาบครับผม งานหยาบจริงๆนะช็อตนี้ ก็คงเลือกที่จะปล่อยไปแล้วปล่อยจริงๆนะฮะ โอ้โห เอามาบล็อกไม่ได้ด้วยเหมือนมัดมือชกเลยนะครับสำหรับคุณ MarkWarit ในช็อตนี้เนี่ยฮะไม่มีการอ่อยข้อให้จริงๆนะครับ และอีกหนึ่งด้งเหมือนจะเสียบตีนะฮะ เพราะว่า รอตัวเนี้ยนอกจากเป็น blocker ได้เป็นตัวตีที่ดีอีกหนึ่งตัวจริงๆ และ ถ้าตีเข้าไปจะเป็น เจ็ดพัน เอาละฮะ แล้ว take ไปเหลือสอง life แล้วสำหรับคุณจิ้วอีริวนะครับผม ตอนนี้เหมือน life จะนำแต่บอร์ดตามสุดๆนะฮะ คุณ MarkWarit มีตัวใหญ่ถึงสามตัวกันเลยทีเดียว และเข้า turn คุณจิ้วอีริวฮะ ตอนนี้มีสิบด้งแล้วต้อง spam board รัวๆแต่การ์ดบนมือไม่ได้เยอะด้วยนะฮะ ผิดกับคุณ MarkWarit เลยขารับเพียบพร้อมนะครับผม ไม่เปิดด้งรอกันเลยทีเดียวใส่สุดตัวสำหรับคุณ MarkWarit เนี่ยแหละครับการเล่นของรอในตอนนี้นะครับผม เน้นสายบุกนะฮะ ไม่ค่อยมีขารับเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้อยู่ใน turn ของคุณจิวีริวนะฮะ ต้องดูว่าจะไล่วานิลาลงมาหรือเปล่า เอฟเฟกของซันจิเนี่ยเรียกว่าดีนะฮะ spam board ได้ไวจัดเลยแต่ว่า มันจะไม่ค่อยเกิดการพลิกแพลงอะไรมากนะครับสำหรับ character วานิลา เอาละฮะคุณ MarkWarit ก็ shuffling มือชิวๆอีกแล้วนะครับผม โอ้โห ต้องมาเป็นแรงใจให้กับคุณจิ้วอีริวไปด้วยกันนะฮะ และ จับด้งแบบนั้นจะไล่ลงมาเป็นอะไร และสี่ด้งลงมาเป็นยามาโตะจับนอนทาฟาการอ เอาละฮะ ไม่เหลือ blocker แล้วแต่ตัวตีไม่มีนะฮะสำหรับคุณจิ้วอีริวต้องใช้ในส่วนของ leader เท่านั้น ก็เรียกว่าไม่ใช่ choice ที่ดีเท่าไหร่นะฮะ เพราะจับทาฟาก้า รอตัวนี้บล็อกมันก็เหมือนกับเราตีทาฟาก้ารออยู่แล้วหรือเปล่า ต้องมาดูกันนะครับผม โอ้โห ไม่มี blocker ตัวเล็กก็จริงนะฮะ แต่ว่าตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย เนโกะมามูชิก็ไม่อยู่แล้วนะฮะในช็อตนี้ ยังไงก็ขอฝากร้าน ฝากร้านไปแล้ว ฝาก channel นะครับอ่าต้องอย่าลืม channel channel Turbo on Board นะครับผม ก็จะเป็นช่อง YouTube ที่มีการแข่ง One Piece Card Game หรือในอนาคตจะมีการ์ดโปเกมอนด้วยนะครับผม ยังไงกด Subscribe กันไว้ก่อนเลยนะฮะ เดี๋ยวมีคลิป เดี๋ยวอนาคตจะมีการเจาะลึก deck นะครับผมสำหรับนักกีฬาที่มาเล่นในร้านกันนะฮะ เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะเป็นใครประเดิมคลิปแรกนะครับผม และโถมด้งทั้งหมดด้วยซันจิตีตัดลูฟี่ไปนะฮะ เป็นเสี้ยนหนามเหลือเกินตัวนี้ มันทะลุ blocker ได้นะฮะ อ๋อนี่เอายามาโตะมาจับนอนเจ้าทัฟฟาการอเพื่อมีเป้าหมายคือจะโจมตีไปที่ลูฟี่นะฮะสำหรับคุณจิ้วอีเร็วก็ถือว่าเป็น choice ที่โอเคนะฮะ ตัดเกมบุกของคุณ MarkWarit ไป และเหมือนไม่มีอะไรไล่นะฮะถึงยอมโถมด้งขนาดนั้น และผ่าน turn เลยนะครับสำหรับคุณจิ้วอีริวเข้า turn ของคุณ MarkWarit ครับผม เอาละฮะตอนนี้ คุณ MarkWarit จะยอมเอา blocker มาตีหรือเปล่า ต้องรอดูกันยามาโตะตอนนี้ก็หัวตั้งอยู่นะฮะ จ่ายเป็นสองไล่ใครลงมาเป็นบอนนี่นะครับ และใช้ความสามารถไปเลย โอ้โห ถ้าได้ ถ้าได้ทาฟาก้ารออีกนี่เคืองจริงๆนะสำหรับคุณ MarkWarit ต้องดูกันฮะ หรือถ้าได้เป็นลูฟี่ไล่ห้านี่ก็เคืองพอกันนะครับผม ต้องดูฮะช็อตนี้ แล้วได้เป็น โอ้โห ได้เป็นรอสตาร์เตอร์นะฮะ ตัวนี้นี่ก็ความสามารถไม่เท่ารอตัวที่อยู่บนกระดานก็จริง แต่ก็จุกจิกหัวใจพอสมควรนะฮะ มันจะบิด character นะฮะ กลุ่มโจรสลัดฮาร์ดหรือซุปเปอร์โนวาบิดกลับขึ้นมาตั้งได้นะฮะ คอร์สห้านะครับ ก็ไม่เลวร้ายอะไร เอาละฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเป้าอะไรให้ที่ก็ให้บิดตั้งอยู่นะครับผม จะบิดบอนนี่กลับมาก็กระไรอยู่ ตอนนี้เกียร์ด้งแล้วฮะ เก้าพัน ครับผม ตีเข้าไปที่ leader ฮะ ก็น่าจะใช้บล็อกเลยหรือเปล่าหรือรับ แล้วรับเพื่อเติมมือนะฮะสำหรับคุณจิ้วอีริวเหลือหนึ่ง life เท่ากันแล้วนะครับ ไม่มี trigger อะไร โอ้โห ผมก็ลุ้นให้เป็นพังกิฟสันนะฮะ เพื่อจะได้จับนอน แต่ใส่ลงมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เรียกได้ว่าคลิปนี้ยาวแล้วนะฮะ ยาวจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะสั้นนะฮะ คนละสี่ life และไปฮะอีกสองแชมเบิลเอาโอทามะขึ้นจากนั้น โอ้โหทาฟาก้ารอที่จริงๆมีรออยู่ในมือแล้วแหละ จากนั้นแชมเบิลต่อเอาบอนนี่ขึ้นเพื่อเอา blocker ลงฮะ โอ้โห แล้วอีกสองด้งตีเข้าไป เจ็ดพัน ครับผม คุณจิ้วอีริวขอ สามพัน ช็อตนี้ มาที่ leader ฮะ และยอม take ไปเลยนะครับผม อันนี้อันตรายแล้วนะฮะ เพราะถ้าลูฟี่ไล่ห้าลงมานี่ งานหยาบ เข้า turn คุณจิ้วอีริวครับผม สิบด้งนะฮะ ตอนนี้อยู่ในช่วง late game ต้องดูฮะ แต่ว่าในบอร์ดของคุณ MarkWarit มีตัว blocker อยู่ถึง สามตัวกันเลยทีเดียวนะฮะ เนโกะมามุชิกับยามาโตะยามาโตะลงมาเพื่อจับนอนสามตัวนี้ บอร์ดก็หมด เอ้ย ไม่ใช่ ด้งก็หมดอยู่ดีนะฮะ โอ้โห แล้วคุณ MarkWarit นี่มือเป็นแพรเลยนะครับผม โอ้โห ใส่เสื้อแขนยาวมาผมไม่แน่ใจซ่อนไว้ไหมนะ แต่ไม่น่าใช่นะบอนนี่เรียกมาเรื่อยๆเลย กับนามิกับดาดันใน turn แรกๆ อยู่ใน turn ของคุณจิ้วอีริวนะฮะ จากนั้นต้องดูว่าจะไล่อะไรลงมา แต่อย่างที่บอกไล่วานิลามาตอนนี้ไม่ใช่ โอ้โหคำตอบที่ดีนะฮะ เพราะว่า turn หน้าโดนปิดเกมแน่นอน ทาฟาก้ารอสามตัวนี้ power สูงถึง หกพัน กันเลยทีเดียวนะฮะ ถ้าในช็อตสุดท้ายนี่ไม่ต้องเอามาเป็น blocker แล้วนะฮะ เอามาเป็นตัวตีได้เลย เอาละคุณ MarkWarit มีการสลับตำแหน่งเล็กน้อยเริ่มขู่แล้วนะฮะ ใส่สุดตัวจริงๆ อันนี้จะเป็นงานแข่งขัน Weekly Battle ในร้าน Turbo on Board นะครับผม เรียกได้ว่าวันนั้นนี่ดุเดือดกันหลายคู่เลย มีกัน ยี่สิบสอง คนนะฮะที่มาแข่งกัน นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่าใครอยากมาซ้อมมือเนี่ย เชิญมาได้เลยนะฮะ คุณได้รับ โอ้โห วิชากลับบ้านไปแบบเข้มๆแน่นอนนะครับ ยังอยู่ใน turn คุณจิ้วอีริวตอนนี้เป็นช็อตสำคัญแล้วนะฮะ ต้องให้เวลาคุณจิ้วอีริวจริงๆ จากนั้นบิดสามเป็นใครครับ เป็นอิโซหรือเปล่า เป็นโอคิคุนะครับผม แต่ยังทำอะไร turn นี้ไม่ได้นะฮะ โอ้โห ไม่ใช่ blocker นะฮะ แต่ยากจริงๆนะครับ เป็นผมผมก็หนักใจนะครับใน turn นี้ และคุณ MarkWarit เนี่ย มีตัวนอนแค่ตัวเดียวก็คือ Trafalgar Law นะฮะ โถมด้งไปก็ใช้ blocker รับ โถมด้งไปอีกก็การ์ดบนมือ โอ้โห ผมรู้เลย แล้วเปิดด้งไว้หนึ่งด้วยผมเพิ่งเห็น Radical Beam แง่ๆนะฮะสำหรับคุณ MarkWarit ต้องมาดูกันนะฮะ ยังไงต้องตัด character ให้ได้นะครับผม turn นี้น่าจะปิดไม่ได้ต้องเอา Trafalgar Law ตัวเนี้ย เอาให้หมอบไปก่อน แต่การที่ไล่โอคิคุมาอย่างเงี้ย คุณจิ้วอีริวก็คงไม่เลือกที่จะไล่มานิลาลงมาแล้วครับผม เพราะถ้าจะไล่ลงมาคงไล่มาก่อนแล้ว ไม่งั้นตอนนี้ไล่ลงมาใช้ความสามารถของซันจิจะไม่ได้นะฮะ และยังไงต่อครับสำหรับคุณจิ้วอีลิ่วมาลุ้นไปด้วยกันนะครับผม เรียกได้ว่าเข้มกันเลยทีเดียวนะครับเกมนี้ ไลท์สูสีก็จริงแต่ว่าทางฝั่งคุณ MarkWarit ขารับเนี่ยนะเป็นกำแพงหนาเลยฮะ และติดด้งให้ยามาโตะเป็น แปดพัน ตีเข้าไปครับ เอาละฮะ ขอ สามพัน นะครับผม และช็อตนี้ไม่น่ายากนะฮะ ไล่อีเวนต์หรือเปล่า เหมือนจะกาดจากเอหรือเป็นกาดจากบนมือ โอ้โห แล้วเหมือนหยิบบุ๊กมารอนะฮะ และแน่นอนฮะ ให้เลยครับ สามพัน เป็น X Drake กับบลูกนะครับผม เนี่ยฮะ มือเยอะอย่างนี้ ไม่ไม่เข้าแน่นอนนะครับสำหรับคุณ MarkWarit deck นี้กะ สองพัน ก็พอมีพอสมควรนะฮะ เท่าที่ทราบ โอธรรมะอย่างเงี้ย มากิโนะอีก มากิโนะนี่ตัวแสบเลยนะฮะ buff แรงแถมติดกา สองพัน เนี่ย โอ้โห น่าจะเป็นระดับ rare นะฮะสำหรับเจ้ามากิโนะเนี่ย และยังอยู่ใน turn ของคุณจิ้วอีลิ่วนะฮะ เหลือตัวตีก็จะเป็นแก๊งเบสกับเจ้าซันจิ แต่แก๊งเบสไม่น่าไปตีนะฮะ ในจังหวะนี้ และด้งที่เหลือติดไปอีก สามด้ง สามด้งน่าจะเป็น สามด้ง และให้เป็น blocker ไปเลยนะฮะ blocker ชอปเปอร์ และน่าจะหมด wave แล้วนะครับผม แล้วผ่าน turn เลยนะฮะ เรื่องที่จะเปิดไว้สองด้งสำหรับคุณจิ้วอีลิ่วเข้า turn คุณ MarkWarit ต้องดูแล้วฮะ จะแก้ไขปัญหานี้ได้ไหมนะฮะสำหรับคุณจิ้วอีลิ่ว แต่พังกิฟสันนี่ก็จับนอนทัฟฟาก้ารอไม่ได้นะฮะ เพราะว่าคอร์สห้าถ้าใช่พังกิฟสันนะครับผม และเป็นมากิโนะ buff ไปก่อนนะครับ ให้นามิเป็น ห้าพัน และตีเข้าไป ขอ หนึ่งพัน ก็ให้ไปชิวๆนะสำหรับคุณจิ้วอีลิ่วจากนั้นรอตามไปอีกฮะ ห้าพัน ขอ หนึ่งพัน ละให้เป็นมีฮอกซ้ำไปนะครับผม จากนั้นคุณ MarkWarit เริ่มไล่ตีแล้วนะฮะ โอ้โห เท่าไหร่ครับเนี่ย โถมมาแบบนี้เสร็จแก๊งเบสเนี่ยฮะ แก๊งเบสก็บล็อกสิครับ และตีเข้าไปครับผมเอาละฮะหมื่นกว่าๆแก๊งเบดบล็อกทันทีจากนั้น ไล่สองแชมเบิลอ๋อมีท่านี้อยู่นะครับผมผมลืมไปต้องขออภัยด้วยนะฮะ Trafalgar Law ตัวบนนะฮะเมื่อลงมาจะได้บิดเจ้าเนี่ยฮะ Trafalgar Law หรือเจ้าซูเปอร์โนวานะครับ ที่มีคอร์สห้าลงมากลับมา active ได้หนึ่งครั้งติดด้งไปหมื่นกว่าก็กลับมายืนหมื่นกว่าและตีซ้ำเข้าไปจบเกมเป็นชัยชนะของคุณ MarkWarit ครับผมก็เรียกได้ว่าคุณจิ้วอีริวก็สู้อย่างเต็มที่สมศักดิ์ศรีแล้วนะครับผมยังไงขอบคุณผู้ชมทางบ้านและนักกีฬาทั้งสองท่านเช่นกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ